ฟึบเนี่ยนะมันจะฉกไปข้างหน้าประมาณนี้ครับซึ่งเร็วมากๆนะแล้วก็เราเนี่ยไม่ต้องเข้าไปคุกวงในด้วยนะครับซึ่งดีมากๆนะ skill ที่หนึ่งนะครับสองง่ายมากนะครับ อ่าไม่ตายเลย <laughs> โอเค สวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง KINSHARA อีกครั้งนะครับ โดยวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครที่ยังมีเวลาให้กดอยู่นะครับนั่นคือหน้าของชินจินะครับซึ่งชินจิตัวนี้นะครับจะอยู่ในตู้ที่เป็นตู้นิยายที่เพิ่งจะวนมานะครับแล้วก็ยังสามารถกดได้อยู่นะเพราะว่าเวลาในการกดเนี่ยมันจะกดได้ถึงวันที่สองนะครับซึ่งตอนนี้มันก็เหลือเวลาอีกประมาณ สองถึงสาม วันนะครับถ้าเกิดว่าท่านไหนที่อยากได้เนี่ยก็สามารถไปกดหากันได้นะโอเคเข้าเรื่องวันนี้กันนะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวทางด้านของชินจินะครับซึ่งเป็นชินจิในร่างนิยายนะอ่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมีอะไรดีบ้างนะครับ โดยชินจิตัวนี้นะครับเป็นตัวเผ่ากับหัวหน้าหน่วยฮอลโลนะครับแล้วก็เป็นตัวละครสาย skill นะซึ่งค่าพลังตี skill เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด นะครับ killer เนี่ยคือฮอลโลนะแล้วก็ skill link เนี่ยคือลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนรูปแบบ skill นะครับก็เป็นประมาณนี้นะก็คือจะเป็นตัวตีใกล้นะครับการตีธรรมดาเนี่ยเป็นการตัวตีใกล้นะแล้วก็ทางด้านของ skill แรกนะครับเป็นทางด้านของการฉกไปข้างหน้านะแบบรวดเร็วนะครับแบบฟึบๆกลับมานะครับ skill สองก็คือเป็นการโจมตีไปข้างหน้านะครับเป็นรูปแบบวงกลมกว้างๆนะ skill สามทั้งจอนะครับส่วน skill สี่เนี่ยคือ ulti นะฮะก็คือทั้งจอเช่นกันนะครับ ส่วน skill อาร์ บีนะครับที่มีมาให้นะคือการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มพลังโจมตี skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลด cooldown skill เนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ buff ทางด้านของพลังโจมตี skill นะครับให้กับทีมของเรานะถ้าเกิดว่าทีมของเรานะครับมีตัวหัวหน้าหน่วยนะครับจะตัวหัวหน้าหน่วยสีแดงเนี่ยจะรับการ buff พลังการโจมตี skill เพิ่มขึ้นนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มขอบเขตการโจมตี skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มฮิตนะครับแล้วก็เวลาติดสถานะเนี่ยห้าวินาทีนะครับทำ damage ให้กับศัตรูที่ติดสถานะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็ Splinter บวกหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่ารูปแบบ skill แล้วก็ของที่ใส่ชินจิตัวนี้เนี่ยควรจะใส่อะไรบ้างนะครับไปดูกันเลยโอเค โดยด่านที่เราใช้ทดสอบในวันนี้นะคะนั่นคือด่านน้ำหอมนะซึ่งตัวถึงแม้ว่าตัวมอนเนี่ยมันจะไม่ตรง killer เราก็ตามนะครับแต่ว่าก็นะมาทดสอบกันดูนะครับว่าชินจิตัวนี้เนี่ยจะเก่งแค่ไหนนะส่วนทางด้านของ item ที่ใส่นะครับผมใส่เป็นทางด้านของเม็ดยาตีตัวล่องหนนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีวิญญาณอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใส่เป็นออฟรองนะก็ทางด้านของหมวกชินจินะซึ่งจะเพิ่มพลังโจมตีวิญญาณอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ผมใส่เป็นออฟรองนะครับอันนี้คือเม็ดยาเพิ่มพลังโจมตีวิญญาณนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีวิญญาณอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมกับดั้งเดิมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ส่วนตัวละครลีนะครับผมใส่เป็นหน้าของริวเคนนะซึ่งจะลดค่าลด cooldown เนี่ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อุนคิโอร่านะครับจะลด cooldown สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ยาจิรุนะครับซึ่งลด cooldown สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะเนี่ยเห็นไหมยาจิรุเนี่ยจะจะมีประโยชน์ตอนใส่ลิงนะครับ โอเคเออเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะฮะว่าตัวนี้เนี่ยเวลาการโจมตีในเกมเนี่ยจะเก่งแค่ไหนนะครับ รูปแบบ skill จะเป็นยังไงนะฮะจะสวยหรือเปล่านะครับ ไปกันเลย นี่คือตีธรรมดานะครับ ตีธรรมดาของชินจิก็เป็นประมาณนี้นะ คือเป็นตัวตีใกล้นะครับ เวลาตีธรรมดาก็จะเห็นว่ามันจะมีทางด้านของไอตัว ไอผงสีชมพูนะ ที่เป็นเป็นพลังของชินจิเวลาปล่อยชีไคนะครับ อ่ะจะประมาณนี้นะ ส่วน skill แรกฟึบเนี่ยนะมันจะฉกไปข้างหน้าประมาณนี้ครับ ซึ่งเร็วมากๆนะ แล้วก็เราเนี่ยไม่ต้องเข้าไปคุกวงในด้วยนะครับ ซึ่งดีมากๆนะ skill แรกแบบนี้นะครับ อ่ะ skill แรกอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ต่อไป skill ที่สองนะครับนี่ฮะ ก็จะฟาดอยู่กับที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องเข้าคุกวงในนะครับ ซึ่งจะทำให้เราเล่นง่ายมากนะครับชินจิตัวนี้นะ อ่ะ skill ที่สองนะครับนี่ประมาณนี้นะจะเห็นว่าเราไม่ต้องเข้าไปคลุกวงในเลยนะครับ ซึ่งจะดีมากๆนะ skill แรกใหม่นะครับ อีกรอบหนึ่งนะ skill ที่สองนะครับโอเค skill ที่สามทั้งจอนะครับ เห็นไหมนี่ easy easy นะฮะ อ่ะ skill แรกใหม่ฟึบนะครับ skill ที่สองฟึบฟึบฟึบนะฮะ แล้วก็ skill ที่สามฟึมนะครับ ชินจิตัวนี้นะครับผมอัพให้มันเป็นช่องเบิกเนตรเนี่ยเป็น เอส พี level ห้าแล้วนะอ่ะก็จะทำให้มันเล่นง่ายขึ้นประมาณหนึ่งนะครับ skill ที่สามฟึบนะฮะ skill ที่หนึ่งประมาณนี้นะครับ skill ที่สองฟึบฟึบอ่า skill ที่หนึ่ง เห็นไหมคือผมได้ไม่ต้องจะต้องเข้าไปคลุกวงในหรือว่าเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงเลยนะเพราะว่า skill ของมันเนี่ยค่อนข้างจะเล่นง่ายนะครับอ่ะ skill ที่สองนะครับ skill ที่หนึ่งนะฮะประมาณนี้นะครับ skill ที่หนึ่งนะครับสองอ่ะง่ายมากนะครับ easy easy นะฮะ <laughs> อ่าใหม่ skill ที่หนึ่งปึ๊บ skill ที่สองอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ ulti กันนะครับ อ่านี่คือ ulti ของชินจินะ เป็นบังไคของชินจินะครับเนี่ย เท่มากนะผมว่านะเออ อ่ะเป็นบังไคชินจิประมาณนี้นะครับสำหรับ ulti นะครับ อ่าไม่ตายเลย <laughs> โอเค ไม่ตายแล้วเข้าไปตีต่อได้นะโอเคเป็นประมาณนี้ครับสำหรับชินจินะเดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันนะครับว่าชินจิตัวนี้นะครับมันดียังไงบ้างนะครับโอเคไปกันเลยสรุปนะครับชินจิตัวนี้นะฮะเป็นตัวละครที่ผมคิดว่ามันเล่นค่อนข้างจะง่ายนะแล้วก็เป็นตัวละครที่เก่งอยู่แล้วนะครับคือถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งเปิดตู้ล่าสุดได้ไปเนี่ยก็สามารถเอาไปเล่นได้นะเพราะว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเจ๋งเก่งนะครับแล้วก็เป็นตัวสีแดงคิวยมทูตนะครับ tier S ได้เลยนะผมว่านะค่อนข้างจะเก่งอยู่แล้วนะครับอ่ะ ส่วนทางด้านของของหรือว่าไอเทมในการใส่นะครับ ก็เน้นเป็นการโจมตีวิญญาณนะหรือว่าของที่เพิ่มพลัง เอส พี นั่นเองนะครับ การเบิกเนตรเนี่ยผมก็แนะนำว่าช่องแรกก็เบิกเป็นสีม่วงนะครับ เป็นคือเบิกเป็นช่อง เอส พี ไปนะ เพราะว่าในตัวนี้ที่ผมมาเล่นโชว์เนี่ยก็เบิกเนตรเป็น เอส พี เวลห้าไปแล้วนะครับตัวนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้แบบเก่งๆไปเลยนะฮะก็เป็น เอส พี เวลสิบก็ได้นะครับ จะยิ่งก็จะยิ่งโหดนะตัวนี้นะ เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เก่งแล้วนะ คือโคตรเทพอะผมบอกเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับชินจินะ ถ้าเกิดว่าใครได้ไปเนี่ยก็สามารถเอาไปเล่นได้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่งนะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์นะครับฝากทุกคนนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ